ห่วงเรื่องอะไรเรื่องรักษาหรือเรื่องอาหารการกินลำบากไหม
บางทีผมก็ต้อง เดินไปขอพูดเขาตรงๆว่า ขอ เซ็นไว้ก่อนได้ไหมวันนี้ผมไม่มีเงินจะซื้อจริงๆแต่บางทีเขาก็เมตตาผมอะบางทีเขาเหลืออะไรบ้างเขาก็มาให้
ไม่เขารู้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะ
หนึ่งในความโชคดีของผมตอนนั้นคือมีเพื่อนบ้านดีความช่วยเหลือบางอย่างที่ได้มาบางที ก็เพื่อนบ้านนี่แหละช่วยกัน บอกต่อ
หลักๆเป็นข้าวไหมอาหารไหม
ใช่ครับ
มีไหมแล้วมันมีอยู่จานเดียวแล้วใครกินก่อน
น้องกินเหลือแค่ไหนผมก็กินที่เหลือ
เขาทำอย่างนี้ประจำเลยเหรอแอน
ใช่ค่ะ
พอภาระจริงๆแล้วที่ตัวเองทุ่มเทที่สุดไปหมดแล้วเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรบ้างแล้วใช่ไหม
ครับหลังจากแม่เสียผมก็
เพราะแม่เสีย
นึกขึ้นได้ว่าจะทำอะไรคิดว่าเราก็พอมีฝีมือทางนี้อยู่
เรื่องลวดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไปรู้อันนี้มาจากที่ไหนนะครับ
เอาตรงๆผมฝึกทำเองตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกคือหมายว่าก่อนนู้นเลยเด็กๆเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้มันชอบขึ้นมาเอง
แต่ว่าเมื่อก่อนผมทำงานทำเป็นงานอดิเรกครับ
หมายความว่าดัดเนี่ยดัดลวดนี่เป็นอดิเรก
ใช่ครับอาจจะมีทำขายคนรู้จักบ้างแต่มันก็นานๆที
แล้วเป็นเองฝึกเองนี่แหละครับ
ใช่ครับฝึกเองทั้งหมด
อ๋อ แล้วนี่เขาเรียกอะไรอ่ะงั้นคุณว่ามาเถอะมาใกล้ๆอันนี้มันเป็นลวดอะไรเป็นลวดอะไรอันนี้
ลวดตรงนี้เป็นลวดที่ขายทั่วไปตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างครับ
อันนี้ลวดก่อสร้างเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเขาเอาลวดก่อสร้างมาทำกันเหรอไง
ถ้าคนอื่นที่เขามีทุนเขาก็จะมีลวดเฉพาะที่ทำงานนี้แต่ว่า
ฮะ อ๋อนี่ไม่ใช่ลวดที่จะทำงานอย่างนี้
ใช่ครับ
ถ้าลวดที่จะดัดต้องเป็นลวดอีกแบบหนึ่งแล้วมันต่างกันยังไงครับ
ใช่ครับ คุณภาพลวดแบบนี้มันเป็นสนิมได้
อ๋อถ้าเป็นลวดงานศิลปะเขาเรียกว่าลวดอะไรไหมฮะ
ลวดแบบนั้นจะเป็นลวดอลูมิเนียม
ลวดอลูมิเนียม
ครับอันนี้จะเป็นลวดเหล็ก
ลวดเหล็กเลยอ่ะเพราะมันต้องแข็งแรงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ไปใช้ก่อสร้างใช้ไปทำอะไรเป็นโครงของ ปูนทรายอะไรก็ว่าไปใช่ไหมอันนั้นเป็นอลูมิเนียมสวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมันราคาต่างกันไหมถ้าเป็นทุนน่ะทุนมันห่างกัน
มัน ก็พอสมควรอย่างลวดเนี้ย โลละ80 บาท
80ถ้าอลูมิเนียมลวดอลูมิเนียมที่เป็นงาน
200-300 ขึ้น
โอ้โหหลายเท่าเลยนะ
ใช่ครับ
หลายเท่าเอาว่าแค่ลวดอลูมิเนียมแต่นี่ก็ไม่มีทุนละมั้งใช่ไหม
ครับก็เอาของใกล้ตัวที่หาง่ายมาเข้าไว้ก่อน
ถามคุณแอนแล้วตอนนี้คุณแอนก็ได้ทำอะไรไหม
ทางวาดรูปค่ะแต่ไม่ได้
งานวาดรูปเหรอ
ใช่ค่ะ
วาดผ่านกระดาษหรือวาดผ่านอะไร
โทรศัพท์ค่ะ
งาน digital art
เป็น digital art เดี๋ยวนี้ digital art ก็เขาก็โอเคนะถ้าสวยๆนะ
ครับ
ใช่ไหมเขาก็นิยมนะอ่ะ
แต่เสียอย่างเดียวคือน้องเขา ขาดแคลนเรื่องอุปกรณ์
อ๋อไม่ใช่น้องหรอกพี่ด้วย
ครับ
แล้วดัดด้วยอะไรฮะดัดด้วยอะไรฮะ
ครีมตัด ครี
อ๋อมันต้องมีครีมตัดก่อนตัดลวด
มตัดครีมปากแหลม
แล้วก็ครีมดัด ปากแหลมเจ้าปากแหลมไว้ดัด
ใช่ครับแล้วก็ครีมแบบอีกอันหนึ่งแบบใหญ่หน่อยแบบหน้าป้าน แล้วก็สองมือนี่ครับ
ตัวแรกหลังจากที่เรากลับมาแล้วลวดเหล็กเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นานแค่ไหนตัวแรก
ประมาณเกือบเดือนครับกว่าจะเสร็จ
เป็นเดือนๆกว่าจะเสร็จ
ครับ
ด้วยที่เราฝึกไปด้วยหรือว่าเราก็ยังไม่มีเวลาด้วยอะไรต่าง
เรียกว่าเคาะฝุ่นดีกว่าเพราะว่าช่วงดูแลพ่อแม่เนี่ย
ๆก็ค่อยๆไล่มา
ผมแทบไม่ได้จับงานพวกนี้เลย
ตัวไหนที่เป็นไปโพสต์แล้วก็ไม่มีใครสนใจสักทีแล้วสุดท้ายก็ซื้อคือตัวไหน
ก็จะเป็นงานชิ้นชุดแรกๆเนี่ยแหละครับที่โพสต์อยู่นานกว่าจะมีคน
นานคือประมาณเท่าไหร่ถึงคนมาเริ่ม
ช่วยซื้อ เกือบเดือนได้ครับ
โอ้พอเป็นเดือนเลยนะใช่ไหม
เพราะว่าผมมีเพื่อนในเฟซน้อยแล้วตอนนั้นผมยังไม่รู้
ใช่เพื่อนก็อาจจะน้อยยังคนอาจจะไม่รู้
ครับ ยังไม่รู้จักกลุ่มศิลปะ
ใช่ไหมบางทีพื้นที่เราก็อาจจะยังแคบอยู่ใช่ไหมแล้วทุกอย่างแล้วเก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้นะกับสิ่งต่างๆที่เห็นอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเอาเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นลวดเหล็กมันก็ต้องทำยาก
ใช่ครับ
กว่าลวดอลูมิเนียมลวดงานศิลปะใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้ามีลวดอลูมิเนียมจะสวยกว่านี้เยอะไหม
คิดว่าครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองใช้ตัวนั้นมาก่อน
โอ้โห
แต่คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่า
ตอนนี้ที่เหลืออยู่ที่บ้านเนี่ยงานลวดเหล็กมีอยู่กี่ชิ้นงาน
เหลือแค่นี้ครับ
เหลือ4ชิ้น Facebook ชื่ออะไร
ชื่อยอดแสนสุขครับ
ยอดแสนสุข
ครับ
ชื่อนามสกุลก็ดีหมดเลยแต่เรื่องเต็มเลยนะแต่มันก็เป็นการทดสอบชีวิต
จะ
ที่ให้เราได้ทนให้เรารู้จัก นะ
ครับ
ว่าสิ่งที่มันเป็นความจริงแห่งความทุกข์นี่มันคืออะไร และเราผ่านมันได้ด้วยอะไร
ครับ
และเราจะไปต่อยังไง เดี๋ยวนี้ยังต้องไปขอข้าวข้างบ้านไหม ขอข้าวที่วัดอยู่ไหม
ก็ยังไปอยู่เรื่อยๆครับ
ก็แสดงว่ามันก็ยังลำบากอยู่
ครับเพราะว่างานพวกนี้มันก็ไม่ได้ขายได้ทุกวัน
นะ เออ